ก่อนกลับบ้านค่ะ วันนี้แพมพาพลอยมาอีกหนึ่งร้านนะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟนั่งชิล ชื่อร้านว่า Chlorophyll Coffee and Bakery Home
อุ้ยมีขนมด้วยเหรอ
มีขนมมีกาแฟ
อยากชิมแล้ว โอเค
เราจะต้องไปหากาแฟทานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขากลับ
ขับรถจะได้ไม่ง่วงใช่ไหม
ใช่แล้วเข้าไปดูมา
โอเคจ้ะไป ค่ะที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างคะ
อ่าถ้าเป็นกาแฟก็จะเป็น Chlorophyll Coffee ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นผลไม้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ mixed berry smoothie ค่ะ
ทานทานอะไรดีเอ่ย
เอางี้ละกันเดี๋ยวขอน้ำกับขนมที่ทางร้านแนะนำละกันนะคะ
อาหารครบแล้วนะคะ
มีอะไรบ้างอะคะแนะนำหน่อย
อ่า มี Chlorophyll Coffee ค่ะมอคค่าโอริโอปั่นค่ะ
ค่ะ มอคค่าโอริโอ
ค่ะ
อ่าเบเกอรี่ก็มีเค้กบราวนี่นะคะ
ค่ะ
banoffee pie
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์รี่ white choc ค่ะ
เบอร์รี่ white choc โอเคมาเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่า
ใจ
ได้
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ ถ้าใครนะคะมาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ร้านอะไร
Chlorophyll Coffee and Bakery Home นะคะ
รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ จบทริปของสองสาวสวย แพมและพลอย ตะลุยเที่ยวเมืองสองแควพิษณุโลก และถึงแม้พวกเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว แต่ความประทับใจของแพมที่มีต่อที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆ ผู้คนและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนที่นี่ ก็ยังคงอยู่ในไดอารี่และความทรงจำของแพมตลอดไปค่ะ